จริงแล้วอะ ที่กูพูดไทยได้ แล้วก็อ่านไทยออกนี่ กูเรียน กูไม่ได้ไปประเทศมึงแล้วก็พูดได้ กูไม่ได้ไม่มีประเทศหนึ่งแล้วกูอยู่ไม่ได้ ประเทศไทยนะ กูอยู่ประเทศเนี่ย ประเทศกัมพูชีเนี่ย ประเทศเขมร ประเทศอัញนะ ไม่มีประเทศมึงเหรอ กูจะอดตาย ไม่มีหรอก ประเทศกูอะ โอ้ย เขาเก่งจะตายเดี๋ยวนี้ กูจะบอกมึงนะ คนไทยอะ เข้ามาทำงานที่นี่เยอะแยะ เนี่ยเป็นคนกัมพูชานะ แต่จะพูดไทย ฟังออก ฟังรู้เรื่อง พอฟังได้ ถ้าเป็นกูนะ เป็นคนจัดงานนะ กูไม่ได้แค่ให้มึงอะกินไข่เป็ด ไข่นกกระทาหรอกนะ กูจะให้มึงอะลงไปดำข้าวดำนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวนา หาปลงหาปลา ไปเลี้ยงควาย ไปอาบน้ำให้ควาย อาบน้ำให้ช้าง อาบน้ำให้หมูให้หมา คอยดูซิมึงทำได้ไหม แหม งามจริง หน้าตาก็สะสวยดีแต่
กราบสบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีทางคนไทยนำเด้อทุกคนเด้อ โอเคเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้มีแนวมาเว้ามาเล่าอีกแล้ว ก็คือ มีสาวกัมพูชาคนหนึ่งปากแจ๋วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ น่าจะเป็นดราม่าที่แบบว่า คนไทยไปคอมเมนต์ให้ลาวประมาณหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจริงแล้วอะนะ ที่คือที่ตรูพูดไทยได้ อ่านไทยออก เพราะเรียน ประมาณนี้เนาะ คือจากที่ลาวว่า เพราะเรียน กูไม่ได้ไปประเทศมึง ไม่มีประเทศมึง ประเทศไทยนั่นน่ะ ตรูอยู่ประเทศกัมพูเจียนี่ ประเทศเขมรนี่ ประเทศเขมร ไม่มีประเทศมึง เรา ก็คือถ้าไม่มีประเทศไทยก็คือเราไม่อดตาย ไม่มีหรอกประเทศตรูอะ เขาเก่งจะตาย ประมาณนี้ ก็คือประเทศคนกัมพูเจียนะพี่น้องเนาะ คือคนกัมพูชาแหละเก่งจะตายเนาะ จะบอก ก็คือจะบอกบึง ก็คือประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะบอกคนไทยแหละ ว่าง่ายๆซะ จะบอกคนไทยเข้ามาทำงานที่ประเทศกัมพูเจียเยอะแยะเนาะ คือลาวบอกว่าคนไทยเนี่ยไปทำงาน ก็คือไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาเยอะแยะเนาะ คือประมาณนี้ แล้วคนไทยคิดเห็นยังไงเนาะ ที่บอกว่าคนไทยไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาเยอะมากเนาะ คือสิ่งที่ลาวบอกว่าเยอะแยะนั่นนะ ก็คือเยอะมากประมาณนี้เนาะ คนไทยไปทำงานที่กัมพูเจียเยอะแยะประมาณนี้เนาะ แล้วคนไทยฟังแล้วคิดเห็นจั่งใดเนาะ ก็คือแบบว่าลาวบอกว่าถ้าบ่มีประเทศไทย ถ้า ບໍ່ໄດ້ໄປປະເທດໄທ ກໍຢູ່ປະເທດເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ອົດຕາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວຄົນໄທຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສິ່ງທີ່ລາວເວົ້າອອກມາເນາະ. <laughs> ຂ້ອຍກໍເຫັນຄລິບນີ້ຄົນເບິ່ງຫຼາຍແຮງເນາະ ຄືຄົນແຊຫຼາຍໃນຕິກຕັອກ ກໍເລີຍເອົາມາຣີວິວ ເອົາມາອັບລົງຊ່ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍມາຂະຫຍາຍຕໍ່ເນາະ. ຜູ້ໃດມີຄອມເມັນຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກໍສາມາດຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ວ່າກັນເນາະ. ແລ້ວກໍລາວກໍຍັງມີອີກເນາະ ກໍຄືຕໍ່ຈາກອັນນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ ດຽວຂ້ອຍຈະມາເວົ້າອີກເນາະ ກໍຄືລາວຈະມາເວົ້າກ່ຽວກັບນາງງາມອີກເນາະ ແລ້ວກໍຄືເປັນດຣາມານາງງາມປະເທດໄທທີ່ວ່າຍົກເລີກອັນນັ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຍົກເລີກຫຍັງກໍໄປປະເທດກຳປູເຈຍນະ ຍົກເລີກນາງງາມຫັ້ນແຫຼະ. ທຸກຄົນກໍໜ້າຈະເຫັນຂ່າວທີ່ເປັນກະແສດຣາມານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຕໍ່ຈາກທີ່ວ່າຄລິບທີ່ລາວເວົ້ານັ້ນ ແລ້ວກໍເປັນດຣາມານາງງາມອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືດຣາມານາງງາມທີ່ໄປຈັດງານຢູ່ປະເທດກຳປູເຈຍ ແຕ່ວ່າຍົກເລີກໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືກຍົກເລີກໄປ ເພາະວ່ານາງງາມແບບວ່າອາຫານການກິນຍັງບໍ່ຖືກປາກນາງງາມ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ໃຫ້ເຂົາກິນໄຂ່ເປັດ ໃຫ້ເຂົາກິນໄຂ່ນົກກະທາເນາະ ກໍເລີຍແບບວ່າຜູ້ຈັດງານກໍຄືບອສເນາະ ໜ້າຈະເປັນບອສ ນະວັດເນາະ ຍົກເລີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຍົກເລີກອັນນັ້ນເນາະ ຫຍັງກໍຍົກເລີກຈັດງານ ເວົ້າງ່າຍໆຊະເນາະ. ກໍຄືດຽວຂ້ອຍຈະມາເລົ່າຈາກສາວກຳປູເຈຍທີ່ແບບວ່າ ຫຍັງກໍ ສາວກຳປູເຈຍທີ່ເວົ້າຈາກໃຈລາວຫັ້ນນະ ດຽວຊິມາຟັງເນາະ. เนี่ยเป็นคนกัมพูชานะ แต่จะพูดไทย ฟังไทยออก ฟังรู้เรื่อง พอฟังได้ ถ้าเป็นเขาจัดงานหั้นนะ ตูจะไม่ได้แค่ให้มึงกินไข่เป็ดไข่นกกระทา ถ้าตูจัดให้มึงลงไปดำข้าว ดำนา เกี่ยวข้าว เกี่ยวนา หาปลงหาปลาไปเลี้ยงควาย อาบน้ำให้ควาย อาบน้ำให้ช้าง อาบน้ำให้หมา อาบน้ำให้หมา คอยดูสิว่ามึงจะทำได้ไหม แหม งามจริง หน้าตาก็สวยดีนี่ แต่นิสัย ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືຈາກທີ່ລາວເວົ້າຫັ້ນນະ ກໍຄືດຽວຈະມາເວົ້າເລື່ອງໄຂ່ເປັດໄຂ່ນົກກະທາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາຕ້ອງເຄົາລົບໃນການທີ່ເຂົາບໍ່ກິນເນາະ. ບາງຄົນກໍກິນ ບາງຄົນກໍບໍ່ກິນເນາະ. ອັນນີ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາກໍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຄົນໄທເຂົາກິນນະ ແບບວ່າເປັນໄຂ່ລູກໄຂ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ຈະເຫັນແຕ່ຄົນກຳປູຊາ ແລ້ວກໍຄົນລາວທີ່ວ່າກິນເນາະ. ຄົນກຳປູຊາກໍໜ້າຈະກິນ ເພາະວ່າເຫັນຄລິບຄລິບໜຶ່ງຢູ່ ເຂົາກິນເນາະ. ຄົນລາວນີ້ກໍກິນ ກໍຍອມຮັບນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນລາວເຂົາກໍກິນໄຂ່ນົກ ບໍ່ແມ່ນ ໄຂ່ <coughs> ເປັດຫັ້ນນະ ເປັນໄຂ່ລູກເນາະ ເຂົາຈະເອີ້ນໄຂ່ລູກ ກໍຄືຢູ່ໃນໂຮງງານນີ້ກໍມີ ເວລາເຂົາທີ່ໄປຕໍ່ບັດຢູ່ສະແກ້ວເອີຍ ຫຼືຢູ່ຈັນທະບູລີເອີຍ ກໍຊື້ມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍຂ້ອຍຈະເຫັນພວກທີ່ວ່າໄປຕໍ່ບັດ ເຂົາຈະຊື້ມາເນາະ ຈະຊື້ມາແຕ່ພັນນາ ຈະຊື້ມາແຕ່ຝັ່ງນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະເຂົ້າມາໃນບ່ອນເຮັດງານ ແລ້ວບາງທີກໍໝູ່ພາກຊື້ ບາງທີກໍຊື້ມາກິນເອງເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍໝູ່ພາກຊື້ເນາະ ເພາະວ່າ <laughs> ໝູ່ນິຍົມພາກຊື້ຫຼາຍກວ່າເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ກິນເດ້ ບາງຄົນເຂົາກໍກິນເນາະ ແຕ່ <laughs> ຄົນໄທສ່ວນຫຼາຍຈະບໍ່ເຫັນເຂົາຂາຍ ຈະບໍ່ເຫັນເຂົາກິນເນາະ. ຖ້າໄຂ່ນົກກະທານີ້ເຫັນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄຂ່ນົກກະທານີ້ ແຕ່ວ່າເຂົາເປັນໄຂ່ລູກຫັ້ນ ເຂົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຂາຍເນາະ ແຕ່ຈະເປັນໄຂ່ແບບວ່າເຂົາໃສ່ໃນ ຈັກໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ໃນໂຈກບໍ ຫຼືອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງນີ້ແຫຼະ ເຄີຍເຫັນຢູ່ ໄປງານວັດຫຍັງກໍເຄີຍເຫັນເຂົາຂາຍຢູ່ ໄຂ່ນົກກະທານະ ແຕ່ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ກິນ ບາງຄົນເຂົາກໍກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຕ້ອງເຄົາລົບເນາະ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າເຂົາບໍ່ກິນກໍຊິໃຫ້ເຂົາກິນເນາະ <laughs> ອັນນີ້ກໍປະມານນີ້ເນາະ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງຄົນໄທເບິ່ງຄລິບນັ້ນແລ້ວຊິຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າກໍສາມາດຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກາບຂອບອົກຂອບໃຈໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ກາບຂອບໃຈທຸກໆຄົນເລີຍທີ່ເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ກະເພາະຂຶ້ນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າບໍ່ຕົງເວລາ. ໂອເຄ ກາບຂອບໃຈທຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ແລ້ວກໍຂອບໃຈທຸກຄົນເດີ ບາຍບາຍ.